อาจารย์ครับมันจะมี วัฒนธรรมของคนไทยเนาะกับการดูดวงเนี่ยมันมาคู่ขนานกันอยู่ละ
ครับ ฮะ โอ้โหครับ
บางคนหมอเดียวไม่พอกูดูเป็น10หมอเลย
อืม อืม
เดินสายดูเสียเงินแล้วเสียเงินอีกบูชานู่นแล้วบูชานู่นอีก มันก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมามีสติได้ครับอาจารย์
ครับ
อยากจะเหมือน ให้หลักธรรมกับคนที่ยึดติดกับหมอดูซึ่งผมเชื่อว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ
โอ้โห
น่าจะมีจิตใจเอี่ยวโยงกับหมอดูกับความเชื่อกับผ้ายันกับสบู่อาบน้ำล้างสิ่งโสโครกในร่างกายสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คือคนไทยยังยึดติดแบบนี้อยู่เยอะมากๆเราควรจะวางตัวยังไงดีอาจารย์เชื่อได้ไหมหรือยังไง
ครับ ผมเป็นคนประนีประนอมนะครับ คือผมมันเป็นคนชอบศิลปะแม้กระทั่งคุณเคนโดพูดอะพยงพยันเนี่ยถ้าสวยถ้าเอ้ยวาดสวยอย่างไรผมก็ชอบงานศิลป์นะ มีได้ครับแต่อย่าไปเชื่อว่าสิ่งนั้นจะ ดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จให้เราร่ำรวยเพราะสิ่งนั้นถ้าเรามีแล้ววางไว้เฉยๆไม่ทำงานเลยไม่เจอคนไม่ทำธุรกิจไม่ทำการทำงานมันก็โอ้โหยากมากเลยครับที่จะมีเงินมีทองที่จะเกิดขึ้นได้ความสำเร็จเรา เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเขาดูดวงแล้วมันเข้าทางเราที่เราจะทำงานพอดี เรากำลังจะทำโครงการนี้เรามั่นใจอยู่แล้วเขามาบวกความมั่นใจให้เราอีกอุ้ย คนเราถ้ามั่นใจมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมฮะ เตรียมตัวพร้อมมีความมั่นใจการพูดการอะไรเงี้ยถ้าเรามีข้อมูลแล้วเราพูดออกไปด้วยความมั่นใจมันก็ โอ้โหดูดีดู smooth ดู smart เลยล่ะ ถ้าคุณเลิกไม่ได้ที่จะแบบดูดวงเพราะมันตั้งครึ่งหนึ่งเพราะว่าจริงๆความเชื่อเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะไม่ก้าวก่ายกันถ้าความเชื่อนั้นไม่ได้ไปริดรอนสิทธิ์คนอื่นทำให้ตัวเองหรือคนอื่นเดือดร้อนนะครับจริงๆแม้กระทั่งตัวเองเขาก็ไม่เกี่ยวคนอื่นเดือดร้อนนั่นแหละถึงจะมีประเด็น เชื่อถ้าครึ่งหนึ่งของประเทศจริงๆผมก็คงไม่เปลี่ยนเลยหรอกครับผมก็ไม่กล้าที่จะ ไม่ได้เก่งเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้เหมือน ใครหลายๆคนที่ฟันธงเลยว่าอย่าไปเชื่ออะไรเงี้ยสำหรับผมผมประนีประนอมว่า ถ้าเชื่อแล้วมันเอื้อในการทำงานของเรา ทำให้เราประสบความสำเร็จทำให้เรามั่นใจมากขึ้นได้ แต่ถ้าเชื่อแล้วเฮ้ยใช้เซนส์ซะหน่อยสติสักนิดปัญญาสักหน่อยก็รู้ว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้อง เช่นต้องไปเสียเงินเสียทองขนาดนี้เพื่อให้ได้สิ่งนี้เหมือนที่เขาบอกมีพญานาคอยู่ใต้บ้านอย่างเงี้ย เราก็เอา แบ็คโฮมาขุดเลยอย่างเงี้ย พญานาคก็ไม่เจอมันก็ไม่เจอแล้วครับเพราะมันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับเอาบ้านก็พัง บ้านก็ไม่มีจะอยู่ นึกออกไหมฮะ คืออย่างเงี้ยมันก็เฮ้ยก็อย่าไปเชื่อสิ ถ้ามันเริ่มเสียทรัพย์สินเสียเงินเสียทอง โอ้คนที่รักเราคนที่อยู่เคียงข้างเราเขาเริ่มถอยห่างเราเฮ้ยเธอเชื่ออะไรแปลกๆกันเนี่ยเตือนก็ไม่ฟังด้วยเนี่ย ก็ต้องตั้งสติได้แล้วว่า มันไม่ใช่แล้วล่ะ อ่ะแต่ถ้ายุคใหม่ชอบฟันธง อย่าไปเชื่อเลยครับ อย่าไปเชื่อเลย นะเรามั่นใจตัวเราเองเนี่ยมองเป็นศิลปะไปถ้าจะมีภาพวาดอะไรสวยๆนี่นู่นนั่นน่ะ เราเจอพญานาคยากเราเจอครุฑยากมากเลย บางทีเหมือนคำมาร์คพิทบัวก็ดูแรงๆนะแต่บางทีก็เหมือนเขาบอกอะ ถ้ามีนาคก็ต้องมีครุฑไหมเอ๊ะนั่งเครื่องบินหลายรอบไม่เห็นเลยเนี่ยมันน่าจะชนกันสักครั้งนะอะไรเงี้ย นาคมาครุฑก็ต้องมาไหมเนี่ยครุฑดูเหนือกว่านาคเลยนะอย่างเงี้ย ก็เหมือนพูด แรงๆแบบนักเลงกลางๆอะไรเงี้ยแต่เฮ้ย คิดตามซะหน่อยมันก็ใช่นะ แต่เราก็ไม่ต้องไปในเว มีจริงไม่มีจริงก็ได้ไปเวศิลปะก็ได้ผมเองผมก็ชอบเฮ้ย ภาพวาดสวยดีเหมือนจีนก็มีมังกรเขาก็ มีจนเป็นศิลปะขายภาพได้วาดนั่นนู่นนี่เป็นหนังเป็นอะไรทำให้มันเป็นศิลปะไปเป็นอีกศิลป์หนึ่งเป็นอีกแขนงหนึ่งเหมือนการ์ตูนอะ วาดมาจนรู้สึกว่าเฮ้ย เชอร์ล็อกโฮมมีตัวตนจริง นะโคนันเขียนให้เชอร์ล็อกโฮมตุยตกน้ำตกไนแองการ่าใช่ไหมตุยโอ้โหแฟนๆนวนิยายประท้วงเลยไม่ได้ เชอร์ล็อกโฮมห้ามตุยตุยได้ไงอ่ะ ตัวละครที่เขาเขียนกันมาเกินกินชีวิตเขาอ่ะจนเขาต้องเขียนว่าเฮ้ย ตายแล้วเล่มต่อมาเชอร์ล็อกโฮมไม่ตุย ตกน้ำเฉยๆว่ารอดว่ะ เห็นไหม อารมณ์นั้นเห็นไหมดวงเริงเหมือนกันเขาเขียนได้หมดแล้วว่าจะไปทางไหนเราเองก็เขียนดวงเราได้ดูด้วยตัวเองเลยว่า เราขยันเรามุ่งมั่นเราพัฒนาเราทำสม่ำเสมอเฮ้ยเราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนที่ผมบอกว่าโชคดีอ่ะมันเหมือนดวงนะโชคดีอ่ะแต่โชคดีเราสร้างได้ก็คือเราเตรียมความพร้อมมาตลอด อ่านหนังสือเตรียมตัวนั่นนู่นนี่มาพอโอกาสมันเปิดขึ้นมาชนกันเปรี้ยง กลายเป็นโชคดีโชคดีเกิดจากความพร้อมและโอกาสที่มาบรรจบกันพอดีจริงๆแล้วใครสร้างโชคดีก็เราเองที่สร้างมา ครับก็ ถ้าฟันธงตรงนี้เพราะหลังๆสังคมชอบไปฟันธงก็อย่าไปเชื่อเลยครับ